สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีหนังสือดีน่าอ่านมาแนะนำ2เล่มด้วยกันค่ะ มาที่เล่มแรกกันเลย สายวิทย์คณิตต้องมาค่ะ ถ้าพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์ พวกเราจะคิดถึงอะไรคะ การคำนวณทั้งแบบง่ายหรือซับซ้อน เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่เป็นผลลัพธ์ใช่ไหมคะ แล้ววิชาวิทยาศาสตร์ล่ะคะ เราคงจะคิดถึงการทดลอง การหาเหตุผล เพื่อนำมาสนับสนุนคำตอบ เช่นกันใช่ไหมคะ แต่หากเราอยากมีมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับ2วิชานี้ ขอแนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยค่ะ กุญแจแห่งฟากฟ้าเลขาคณิตวิเคราะห์ จากกรีกโบราณถึงนิวตัน ซึ่งเป็นหนังสือที่มาจากวิทยานิพนธ์ของอาจารย์สุภวิทย์ถาวรบุตร อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยงานชิ้นนี้นำเสนอในเรื่องการแสวงหาปรัชญา โดยย้อนกลับไปศึกษาถึงรากกำเนิดคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ในช่วงที่ทั้งสองศาสตร์ถูกพัฒนาขึ้นมาคู่ขนานกัน กุญแจแห่งฟากฟ้า เลขาคณิตวิเคราะห์ จากกรีกโบราณถึงนิวตัน ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงบริบท และปรัชญาของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ที่ถูกใช้และถูกทำให้เป็นเครื่องมือ ในการก่อสร้างความชอบธรรม สร้างการต่อสู้ รวมถึงสร้างความเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลาของประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ อย่าลืมมาหาอ่านดูนะคะ ต่อมาเป็นเล่มที่2ค่ะ ประวัติศาสตร์จ้า ประวัติศาสตร์ ถ้าไม่ใช่สายสืบเสาะค้นหา ก็คงจะออกอาการเบื่อกันสักหน่อยนะคะ แต่หนังสือประวัติศาสตร์ความลับ เขียนโดยวิสรุตพึ่งสุนทร ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะ เพราะหนังสือเล่มนี้จะพาเราไปทำความเข้าใจกับความลับ นับตั้งแต่มีการปรากฏหลักฐานที่พูดเรื่องของความลับ ครั้งแรกๆที่มีการบันทึกเอาไว้ นั่นเท่ากับหนังสือจะพาเรากลับไปสู่ยุคโบราณเลยทีเดียว ประวัติศาสตร์ความลับยังเชื่อโยงภาพความสัมพันธ์ของการเมือง รัฐ และศาสนาจักรเข้าด้วยกัน โดยชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบทั้ง3อย่าง และแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของความลับ เหมือนที่มีคนเคยบอกเอาไว้ว่า เรื่องยิ่งลับมากเท่าไหร่ เรื่องนั้นยิ่งทวีความสำคัญ และมีคนอยากรู้มากขึ้นเท่านั้น อย่าลืมมาติดตามค้นหาความลับจากหนังสือเล่มนี้นะคะ วันนี้ขอแนะนำเบาๆ2เล่มก่อนค่ะ วันหน้าถ้าเจอหนังสือดีๆ จะมาแนะนำให้อีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย